ช่วงนี้เป็นช่วงที่พ่อแม่กำลังโอนถ่ายธุรกิจสู่รุ่นลูกหลานนะครับ ปัญหาก็คือรอยต่อระหว่างวัย และระบบการทำงานแบบเดิมไม่เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน ซึ่งจะทำให้ลูกหลานมาทำงานแบบพ่อแม่เหมือนเดิมก็คงยากครับ เพราะฉะนั้นเราจึงนำเทคโนโลยีมาปรับใช้เชื่อมรอยต่อระหว่างวัย ลดปัญหาขั้นตอนการทำงานที่ยุ่งยากแบบเดิม คือการทำ pattern ลงบนกระดาษก่อนแล้วถึงนำไปวางผ้า หรือการพิมพ์ ลายผ้าบนบล็อกสกรีนแบบเดิม ซึ่งไม่เหมาะกับการทำงานยุคเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งทุกอย่างทำเป็นไฟล์ดิจิตอลทั้งหมด ตรงนี้เราช่วยคุณได้ครับ เรามีอุปกรณ์ปรับเปลี่ยนจากกระดาษเป็นไฟล์ดิจิตอล ซึ่งเป็นการถ่ายโอนความรู้จากรุ่นพ่อแม่ที่ทำเป็นกระดาษ สู่รุ่นลูก ซึ่งเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมด